แต่เช้า 1 โมง แก้วมังกร 40 ต้น 40 ต้น หมาก 40 หมาก 40 อยู่ระหว่างช่วงกลางของแก้วมังกร 40 ต้น เอาตั้งแต่ 2 โมง ยัน 5 โมงกำลังแล้ว ใส่ 5 โมงกำลังแล้วเนาะ อันนี้แก้วมังกรกับหมาก มื้ออื่นปลูกหมากต่ออีกด้านหนึ่ง ปลูกด้านนี้ ปลูกด้านนี้พอดีเบิด เบิด มันก็สิเบิดอยู่ในราว 80 ต้น 80 ต้นขึ้นมา มันต้องปลูกสองฝั่งทาง สิได้ 80 พอดี โอ้ หมากคาดว่าพอดี หมากพอดี หมาก 100 ต้น ก็สิเอาสองฝั่งทาง เมื่อยแล้วมื้อนี้ เหงาละ ตะไคร้บ่ทันได้รอบบ่อ ส่วนปลา ปลาดุก ชัวร์ 100 เปอร์เซ็นต์ บ่มีตายเนาะ โอ้ย หว่านอาหารเหลือปลาเว้ย สิเอาน้ำขึ้นมื้ออื่น น้ำเข้าใหม่เนาะ เพราะว่าบกลงหลาย เคร